สวัสดีวันอังคารที่หกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ เวลา สิบหกนาฬิกา พอดีผ่านมาธุระผ่านมาเห็นด่าน ของสภ.เมืองสารคามครับยังตั้งอยู่ เลยแวะเบิ่งกันหน่อยกัน โอ้มีหม่องจอดดีแต่รถตำรวจไหมจอดไว้ในสหกรณ์เลย มึงไปภาษีต่ออยู่ต่ออยู่ รถตำรวจบ่ต่อ โอ้ง่ายๆถือถือไว้สั่งละใบละใบเด้อ จานสภ.เมืองสารคามครับ เอาเก็บด้านเถอะเก็บด้านแล้วครับเก็บด้านแล้ว บ่ทันหรอก
นะมีอะไรถามผมครับผมหัวหน้าจุดตรวจครับ
หืม บอกว่ามันเบิ่งมันด้านนี้ยังทันหรอกครับ
โอ้อันนี้ด่านกวดขันวินัยจราจรครับ
ด้านกวดขันวินัยจราจร
เอ่อป้องกันปราบปรามอาชญากรรมแล้วก็ เอ่อ ป้องกันพวกขนย้ายแรงงานต่างด้าวด้วยครับ
มีการว่ากล่าวตักเตือนประชาชนมานอครับมีอยู่ใช่ไหม
มีครับมีประมาณห้ารายโดยเฉพาะเอ่อ
อ๋อ
เอ่อคนที่มีอายุมากๆนะครับเราก็
ครับ คือช่วงนี้ก็รู้นะว่าเศรษฐกิจมันเป็นยังไงคืออยากให้ว่ากล่าวตักเตือนประชาชนบ้างครับ
ได้ว่ากล่าวตักเตือนอยู่ ก็ ก็ครับก็มีว่ากล่าวตักเตือนก็มีเป็นจำนวนมากทั้ง
ครับ คือ
เด็กที่อายุยังไม่ถึง
อ๋อ
ขับรถจักรยานยนต์เราก็ว่ากล่าวตักเตือนครับ
ครับ ครับผมก็ดีครับ
ใบขับขี่
ครับ
ใบขับขี่ที่ขาดที่หมดอายุการใช้งานก็เราก็รุ่มรวยจนถึง
อ่า อารมณ์รวยได้เพราะช่วงนี้เขายังทำไม่ได้ครับ
สามสิบกันยาครับ
ก็โอเคครับท่าน
ครับ หน้าไม้เอาหน้าไม้ อันนึงละ เดี๋ยวผมมีน้ำใจให้นะพี่นะ
ก็บอกดี อ๋อครับผม
ไม่เป็นไร
ครับเราก็ต่างคนต่างทำหน้าที่กันไปเนาะครับก็เราไม่ก้าวก่ายกันครับผม
ครับเพราะว่าเรา ครับครับเราปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องตามกฎหมายพี่ก็ตรวจสอบพี่พี่มีตรวจสอบก็ตรวจสอบได้ครับไม่เป็นไร
ครับผมครับผม ครับผมครับผม
นะครับมีเจ้าที่ตำรวจเขามีจราจรทั้งนั้นนะครับพี่นะ
ครับผม ครับผมครับผม
ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็
ก็ต่างคนต่างทำ
อันไหนที่มันขาดตกบกพร่องพี่ก็แนะนำได้พวกผมจะได้นำไปปรับปรุงนะครับ
ได้ครับ คือประชาชนตอนนี้คืออยากเห็นคำว่ากล่าวตักเตือนมากที่สุดเลยครับช่วงนี้เพราะว่าเศรษฐกิจก็รู้รู้กันอยู่ครับ
ครับ ครับครับมีครับมีมีก็มีเราโดยเฉพาะ โดยเฉพาะคนนี้คนเราก็อำนวยความสะดวกให้คนที่ไปรับการฉีดวัคซีน
ครับ อ๋อครับผม
นะครับ และการฉีดวัคซีนแล้วก็คนที่ไปหาหมอ
ครับ ครับผม
อ่าเด็ก เด็กที่มีเด็กที่เขายังไม่มีใบอนุญาตแล้วก็อ่าว่ากล่าวตักเตือน
อ๋อครับผม
นะครับ คนแก่ไม่สวมหมวกเราก็ว่ากล่าวตักเตือนครับเรา
ครับผมครับผม
เราเราไม่ได้แค่ว่าเราจะบังคับใช้กฎหมายอ่าให้มันเคร่งครัดเกินไปนะครับ
อ๋อ ให้ ครับผม
เนี่ยอย่างเงี้ยท่านเห็นไหม
อ่า
เวลาเกิดอุบัติเหตุมาแต่ละที
อ่า อ๋อ
นะท่านดูเลยว่าเนี่ย
มี
สวมหมวกสักคนไหมเอาท่านดูเลย
ครับ อ่า ครับผม
นะครับท่านดูได้เลย
ครับ ก็คือทำ
นี่อย่างนี้
ทำผิดก็ว่าไปตามผิดเนาะท่านครับทำผิดก็ตามอ่าเพราะว่าพวกผมก็ไม่ได้สนับสนุนใครทำผิดกฎหมายอยู่แล้วครับผมก็ทำไม่ถูกต้องครับผม
เอาครับครับครับก็อย่างนี้มันผิด นะครับ ครับครับโอเคครับ ครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับท่าน
ก็ถึงเวลาเราก็เลิกแล้วครับเพราะว่า
ครับผม
ในการตั้งจุดตรวจเนี่ยเราก็
อ๋อท่านท่านเป็นหัวหน้าประจำจุดใช่ไหมครับ
ครับผมหัวหน้าจุดตรวจที่นี่นะครับเดี๋ยวนี้เราพอสิบสี่แล้วพี่
อ๋อ ครับผมครับ อ๋อครับผม
ก็ มีบัตรมีอะไรนะยื่นเลยเขามีแล้ว ของของเราก็มีพนักงานสอบสวน
ครับผม
นะครับเราเราไม่ใช่ว่าเรามามาปรับไปที่นี่
ก็ถูกต้อง
มีพนักงานสอบสวนที่มีอำนาจ
ครับ
เปรียบเทียบปรับ นะครับ
ต้อง โอเคครับท่านผมรบกวนแค่นี้ครับเดี๋ยวผมจะไปเดินข้างหน้าแล้วครับผม
ครับโอเคครับพี่ ไม่ไม่เป็นไรโอเคครับโอเคครับครับ
ขอบคุณมากครับท่านที่ให้ข้อมูลรายละเอียดครับผม
ครับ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  แล้วมีอะไรจะ ให้เรามันขาดตกบกพร่องอะไร เราจะให้เราปรับปรุงอะไรก็ได้นะครับ
อ๋อโอเค ครับ
หรือว่า หรือว่ามันอะไรมันไม่
ไม่ถูกต้องก็
มัน ขาดไปหรือว่ามันมากไปอย่างนี้เราเราควรจะทำยังไงจะนั่นยังไง
เห็นเห็น เขาบอกว่าด่านด่านใหม่นี้ต้องมีกล้องไม่ใช่เหรอท่านมีไหม
เราทำไม กล้องก็มีครับมี
เหรอ อ๋อกล้องติดประจำตัวหรือว่ากล้องติดประจำจุด
มีมีมีกล้องประจำตัวเขาไปตรวจสอบมามาตรวจสอบตรงนี้เลย
อ๋อ อ๋อ
นะครับของเรามีกล้องทุก
นี่ถูกทุกจุดอ๋อ
ทุกนายนี่นี่นี่คือกล้องนะครับ
เป็นกล้องประจำ
นี่นี่ครับกล้อง
จำเจ้าหน้าที่ใช่ไหมครับอ๋อโอเคครับผม
ครับมีมีมีเจ้าที่ตำรวจ มีมีกล้องครับ
ครับผม
มีทุกนายมามาดูนี่ก็ได้พี่
ครับ
ของเรามีกล้อง
ครับผม
นะครับ
อ๋อ
มีกล้องถ้าเกิดว่า
โอเค
เจ้าพนักงานเขา
ครับ
เรียกรับสินบนหรือ
อ๋อมีกล้องบันทึก
กระทำไม่ครับมีเขาเขาบันทึกการปฏิบัติหน้าที่ของเขา
อ๋อ ครับผม
นะครับถ้าเกิดว่าใครไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือ
ครับ เรามาขอดูได้ใช่ไหมครับ
หรือเจ้าหน้าที่ หรือเจ้าหน้าที่เขาไป เรียกรับสินบนสามารถที่มาตรวจสอบนี้ได้เลยนะครับมีผู้เดือดร้อนหรือผู้เสียหายเขามาเรียก
อ๋อครับผม อืม
เราสามารถนะครับทุกนายเขามีนะครับตรวจสอบได้เลย
อืมตรงไหนมีกล้องตรวจสอบได้
นะครับตรวจสอบได้นะครับมีกล้องบันทึก
โอเค ครับผม
การปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ครับท่าน โอเคขอบคุณมากครับท่านครับ
ครับครับ เดินทางปลอดภัยเด้อ
ครับผมขอบคุณครับผม
สักกลินเหรอ
ครับผมพอดีพรุ่งนี้ผมจะมีธุระไปคุยกับ พนักงานสอบสวนอยู่
นี่นี่ครับพนักงานสอบสวน
นั่นแหละพรุ่งนี้กับตีใหญ่ ครับผม เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆของเจ้าหน้าที่เพิ่นให้ครับเพิ่นเอาน้ำให้ ผู้ควบคุมด่านเพิ่นก็อัธยาศัยดีครับคุยดี พอดีผม มาธุระในเมืองก็เลยเห็นก็เลยแวะลงแหละครับเบิ่ง โทษมันเลิกพอดี เอฟ ซี นักรบด่านเถื่อนเบอร์สิบเอ็ดขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ จากสารคาม ขอสวัสดีทุกๆคนอีกเทียนึงครับ ที่บ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามที่มาเป็นกำลังใจให้กันและกันครับผม ผมสักกลินครับ เป็นด่านของสภ.เมืองสารคามครับเพิ่นเลิกแล้วล่ะ เพิ่นว่าประชาชนสามารถตรวจสอบได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้บ่ผิดกฎหมายครับ ผู้ใดเห็นด่านเห็นหยังก็สามารถตรวจสอบ ถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปได้ครับเพิ่นอนุญาตครับเพิ่นบ่ว่าบ่ผิดกฎหมายครับ ประชาชนธรรมดาล่ะครับไผก็ได้ถ่ายได้ ท่านเจ้าหน้าที่เพิ่น ปฏิบัติหน้าที่อยู่บ่ผิดครับบ่ผิดนอกจากเพิ่นสิไปเฮ็ดธุระส่วนตัวเพิ่นไปถ่ายเพิ่นบ่ได้ครับผิด ท่านเจ้าหน้าที่ กำลังทำงานอยู่ได้ครับเฮาถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอได้ครับ ถือว่าบ่ผิดกฎหมายครับ